สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะฝนฝนจะมารีวิวมือถือรุ่นไหนไลฟ์สดสวยนะคะ ฝนฝนก็ยกมา 3 รุ่นด้วยกันนะคะ มี iphone X Samsung A70 และ Huawei Nova 5T เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ารุ่นไหนเนี่ยไลฟ์สดสวยค่ะ เรามาดูกันที่ huawei nova 5T รุ่นนี้กันก่อนเลยนะคะ ลักษณะตัว body ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะไม่มีช่องต่อไมค์แล้วนะคะ ช่องต่อหูฟังอะค่ะ คือถ้าเพื่อนๆเนี่ยจะต่อไมค์นอก เพื่อนๆก็ต้องซื้อตัวแปลงมาต่อตรงช่อง Type C นี้ก่อนนะคะ แล้วถึงจะต่อไมค์เข้าไปได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าถ้าถ่ายวิดีโอเนี่ยจะเป็นยังไง เราก็เข้าไปที่โหมดวิดีโอเลย โห เป็นไงคะ ใสกิ๊งเลยค่ะ เทียบกับหน้าฝนๆนะตอนนี้นะคะ คือแบบว่า อันนี้เป็นกล้องหลักนะคะ ส่วนอันนี้เป็นในมือถือเห็นไหมคะ น่ะ แล้วรุ่นนี้นะคะก็ยังใช้ camerafi Live ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการต่อ camerafi Live กันเลยดีกว่านะคะ แล้วก็เข้าแอป Facebook ผ่าน Google Chrome นะคะ นี่นะคะ Google Chrome แล้วก็จิ้มเข้าไปปั๊บ ถ้าเป็น M Facebook อย่างนี้ก็คือใช้ไม่ได้นะคะ เพื่อนๆต้องกด 3 จุด แล้วก็ไปเลือกเป็นเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปแบบนี้นะคะถ้ายังไม่มาก็ไม่เป็นไร เราก็พิมพ์ไปเลย www.facebook อย่างนี้เลย นี่หน้าตาก็จะต้องเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดเข้าผ่านเดสก์ท็อปนะคะ ทีนี้ฝนฝนก็จะไลฟ์ผ่าน camerafi Live นะคะ กดใช้ Key Stream อย่างนี้นะคะ แล้วก็ มาที่การตั้งค่า stream สด กดคัดลอก กดสี่เหลี่ยมค่ะ เปิดแอป camerafi Live นะคะ กด RTMP สีเขียวๆอันนี้นะคะ เลือกทั้งหมด แล้วก็วาง แล้วก็กดสี่เหลี่ยม กลับมาที่ Facebook Google Chrome นะคะ คัดลอก กดสี่เหลี่ยม กลับไปที่แอปนะคะ Copy ทั้งหมด แล้วก็วาง แล้วก็ตกลงค่ะ เสร็จแล้วเราก็กด Start นะคะ และนี่ก็เป็นหน้าตาแอป camerafi Live นะคะ อันนี้เป็นเครื่องของน้องฝนฝนนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะไม่ได้ซื้อแอป ก็จะมีขึ้นลายน้ำว่า camerafi Live นะคะเดี๋ยวเราจะ Live ออกไปที่ Facebook ของฝนฝนนะคะ กด Go ไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็กดที่สี่เหลี่ยมนะคะ กลับมาที่ Facebook ของเราค่ะ ตั้งเป็นเฉพาะฉันไว้อยู่นะคะ ทีนี้เขาก็ขึ้นถ่ายทอดสดแล้วเราก็กดถ่ายทอดสดออกไปค่ะ แล้วเราก็จิ้มไปที่แอปนะคะ แล้วก็กลับไปที่ Home ค่ะ นี่เป็นอันเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวทีนี้เราก็จะไปดูกันที่ Facebook นะคะว่า Facebook มาหรือยัง
ตอนนี้นะคะฝนฝนก็ไลฟ์ใช้มือถือ huawei nova 5t นะคะ ไลฟ์ผ่านแอป camerafi Live นะคะ
ทีนี้ เราไลฟ์เสร็จแล้วนะคะ เราต้องกดออกแอปก่อนนะคะ เรากดหยุดค่ะ กดปุ่มสีแดงปั๊บ พอขึ้นอย่างนี้แล้วเนี่ยไลฟ์ยังไม่จบนะคะ เรากดที่สี่เหลี่ยมค่ะ กลับไปที่ Facebook ของเรา จบวิดีโอถ่ายทอดสดทุกครั้งนะคะ วิดีโอของเราจะได้ไม่ขึ้นว่าภาพขัดข้องนะคะ นี่คือการไลฟ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โทรศัพท์รุ่นต่อไปนะคะ Samsung A70 ค่ะ นี่เลย จริงๆตัวนี้ฝนฝนก็จะรีวิวบ่อยๆบ่อยๆมากๆแล้วนะคะ รุ่นนี้นะคะจะมีช่องใส่หูฟัง เพราะฉะนั้นรุ่นนี้ก็จะต่อไมค์นอกได้โดยที่ไม่ต้องซื้อหัวแปลงนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ารุ่นนี้ถ้าถ่ายวิดีโอหรือว่าไลฟ์สดเนี่ยน่าจะออกมาเป็นยังไงนะคะ นี่เลย เป็นไงคะ อันนี้ก็ขาวอยู่นะคะหน้าแต่ว่ายังเห็นความที่ มีสิวบ้างหนาๆ แต่ว่าถ้าเมื่อกี้ของหัวเว่ยเนี่ยคือใส่กิ๊กใส่มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตอนไลฟ์สดกันนะคะ ว่าจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะ นี่ก็มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูใน Facebook กันนะคะว่า หน้าตาจะออกมาเป็นยังไง
มาแล้ว เนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นถึงความที่แบบว่าหน้ามีรอยสิวนะอยู่นะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็เป็น Samsung A70 นะคะ เดี๋ยวต่อไปเราก็มาดู iPhone กันเนาะ
เดี๋ยวฝนฝนจะใช้ iphone X Live แล้วนะคะ แต่ว่าฝนฝนยังไม่ไลฟ์ผ่าน Live Air Solo นะคะ ฝนฝนจะใช้ Facebook แอป Facebook ในการไลฟ์เลยนะคะ แล้วก็เข้า Facebook นะคะ แล้วเราก็กดถ่ายทอดสดไปเลยค่ะ ปรับกล้องเป็นแนวนอนนะคะ เลือกเป็นเฉพาะฉันก่อนละกันเนาะ โอเค เสร็จแล้วเราก็ถ่ายทอดวิดีโอออกไปเลยค่ะ มาแล้ว เดี๋ยวขอไปดูที่ Facebook ก่อนนะคะ ว่าจะมืดๆนิดนึง แต่ว่าในแอป Facebook เนี่ยเขาก็จะมีลูกเล่นมีอะไร นะคะ
ดู หน้าก็จะเห็นสิวเห็นริ้วรอย เยอะค่อนข้างพอสมควรนะคะ
และนี่ก็เป็นโทรศัพท์ 3 รุ่นนะคะ ที่ฝนเลือกมาทำไลฟ์ให้ดูในวันนี้นะคะ ว่ารุ่นไหนเนี่ยไลฟ์สวยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ฝนด้วยนะคะ ฝนฝนจะได้มีกำลังใจไปทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่รับชมในวันนี้ค่ะ บ๊ายบาย